สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ แมตช์ที่ 3 นะครับ นี่ครับเยาวชนเชียงราย U11 เจอกับวัดกู้จูเนียร์ U11 นะครับ หรือว่าเมืองทองนั่นครับ สนามนี้นะครับก็เป็นตอน ฝนหยุดตกนะครับ ตอนแรกก็ฝนตกตอนแมตช์2นะครับ เล่นกันไม่ได้เลย แล้วตอนนี้ครับ สนามนี้เล่นกันไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับ มีขี้โคลนเต็มเลยครับ เมืองทองวัดกู้นะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ มาทางซ้ายครับ มาให้เบอร์8ตบเข้ากลางมา มีลื่นนิดหน่อยครับ มาที่เบอร์15เบอร์15บังบอล แล้วก็ส่งคืนหลังมาให้เบอร์10เบอร์10โยน แหม่ลูกนี้ครับ ยิงออกหลังไปเลยครับ มิกเซอร์ครับจะเป็นคนเปิดจากซ้ายไปขวานะครับ เปิดยาวมาลูกนี้ มาถึงคินโด มาที่สิงโต สิงโต โดนตัดบอลครับ มาที่เบอร์8ของวัดกู้ ส่งมาทางขวาครับ มาให้เบอร์15เบอร์15ส่งลูกนี้ติดป้าง มิกเซอร์แหมลูกนี้ครับ โดนเลี้ยงออกมาลูกนี้เป็น ออกนะครับ ลูกนี้ครับเป็นเตะมุมของ วัดกู้นะครับ เตะไปติดฉลับตะวันนะครับ ลูกนี้จะเล่นใกล้หรือไม่ ไม่ได้เล่นนะครับ เพราะยังไม่เป่า วัดกู้เปิดมาลูกนี้1-0เลยครับ ลูกนี้ครับกองหลัง ขึ้นมาโมงครับ เป็นวินเนอร์บ้างครับที่จะเปิด ตรงกลาง ซ้ายไปขวานะครับ สิงโตยิงลูกนี้ เบาไปครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเตะตรงที่โคนนะครับ ก็จะเล่นไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันจะเบาๆนะครับ เหมือนเตะบอลในน้ำอะครับ เบอร์11มาส่งมาให้ทางซ้าย มาให้เบอร์10แล้วมาให้แหมลูกนี้ครับ ยังเป็นบอลของเมืองทอง ขอกู้นะครับ
สำหรับที่เราแข่งขันอยู่ในขณะนี้นะครับสนามที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมคำขวัญฟาร์มอะคาเดมี่ครับพบกับป่าตองซิตี้ในรุ่น8ขวบนะครับ
ป้างเกียร์ออกข้างไปนะครับ เป็นวัดกู้นะครับที่จะทุ่มเบอร์ 15ครับ
และสนามที่2นะครับ ในรุ่น 11ปีนะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณโอโมเตอร์
ทุ่มมาให้เบอร์ 9 ส่งคืนไป ไหนลูกนี้ครับออกหลังครับ
พบกับจังหวัดเชียงรายครับในรุ่น8 ปี
มิกเซอร์ครับจะเปิดซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะ
และรุ่น11ปีสนามที่4นะครับ
มิกเซอร์เปิดยาวมาให้แหมลูกนี้โดนตัดบอลครับมึง
จังหวัดเชียงรายพบกับวัดกู้จูเนียร์นะครับ
วัดกู้นะครับได้บอล
คือ มีคู่นะครับ
แล้วยิงลูกนี้โอ้ 2-0ไปแล้วครับลูกนี้คมมากเลยครับ
รอบนี้นะครับ ในรุ่น8ปีและจังหวัดบวรอะคาเดมี่จะพบกับคอกแดง SC ครับในรุ่น8ปีเช่นเดียวกัน
เป็นเชียงรายนะครับที่จะเปิดตรงกลางอีก
และ FC ครับสาธิตกรุงเทพธนบุรีจะพบกับอู่ทอง FC Academy และชลบุรี
หนึ่ง ครั้งนะครับบุกจากซ้ายไปขวา
Academy จะพบกับศรีราชา UCC ครับในสนาม
ลูกนี้ตะวันครับ โดนเคลียร์ออกข้างไป
FC FC นะครับให้รายงานตัวด้วยนะครับ
เป็นบอลทุ่มของเชียงรายนะครับ ทุ่มทางด้านขวาไปนะครับ ลูกนะครับโดนวัดกู้ตัดได้เบอร์15โยนติดบล็อก แล้วเป็นบอลของเชียงราย ลูกนี้สิงโตโดนตัด เบอร์10ครับยังเป็นบอลของวัดกู้ ลูกนี้เตะมาให้เบอร์8ลูกนี้ครับ ออกหลังแบบลูกนี้ จะเป็นเชียงรายครับเปิดด้านหลังมาให้ทางซ้ายแล้วก็กลับคืนมาที่มิกเซอร์แล้วก็ไปขวาให้ตะวันครับ มาที่มิกเซอร์ ลูกนี้โดนวัดกู้ตัดบอลได้แล้ว เปรมครับเซฟครับ super save แต่ยังเป็นบอลของวัดกู้นะครับเบอร์10มาให้เบอร์15ได้ลองส่งแหม่ ลูกนี้ครับ ส่งไปติดตะวัน ตะวันส่งมาให้โดบางบอล เข้าใน ลูกนี้ครับโดนตัดบอลไม่ได้ ลูกนี้ฟาวหรือไม่ ลูกนี้เหมือนจะไม่ฟาวนะครับ แล้วมิกเซอร์โยนยาวมาลูกนี้ เทโลบางบอลคืนหลังมาสิงโตยิงแหม่ลูกนี้ครับ ไปติดน้ำนะครับ มาที่เบอร์11นะครับ ลูกนี้จ่ายย้อนหลัง ไม่ได้จ่ายย้อนหลังครับ จ่ายแบบตะวันเก็บบอลตัดได้ครับ เป็นเปิดด้านหลังเป็นมิเตอร์ที่จะเปิดนะครับ เอโดคุณให้ป้าง มาทาง ซ้ายลูกนี้ปิดแข่งกัน ยักด้านในโดนตัดบอลครับประตูรักษาประตูโยนยาวมา ป้างยิงลูกนี้มา มาที่เบอร์11ครับ โยนมาลูกนี้ มิกเซอร์ตัดบอลได้แล้วโยน ลูกนี้มาที่สิงโตอยู่ครับสิงโตโดนตัดบอล มาที่เบอร์10ลูกนี้ครับใจบอลไปติดน้ำปันลมครับ ปันลมงัดลูกนี้ครับไม้ป้างแต่บอลยาวไปหน่อย ลูกนี้ครับวัดกู้ตัดบอลได้แล้วก็ สิงโตครับเตะออกข้างไป ขี้โคลนนะครับเยอะมากเลยนะครับ ตอนแมตช์ที่3ครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย3บ่าย4นะครับก็ฝนตกจะประมาณบ่าย1บ่าย2นะครับ เล่นยากมากเลยครับ ต้องงัดบอลกันถึงจะเล่นได้นะครับ อันนี้เบอร์9วัดจูเนียร์ครับ ตรงนี้ เป็นบอลทุ่มของวัดกู้ครับเบอร์15ทุ่มมาให้เบอร์ นะครับมาทางซ้าย เบอร์11ลูกนี้แหมไม่มีอะไรครับยิงออกหลังไปเลย อันนี้มิกเซอร์ครับ มิกเซอร์จะได้เปิดจากซ้ายไปขวาครับ ลูกนี้โยนยาวมาให้ โดนเบอร์10ตัดบอลได้แต่เป็นบอลของวินเนอร์เชียงรายนะครับ มาที่วัดตู้ลูกนี้เป็นวัดกู้นะครับ แล้วก็เป็นบอลของเชียงราย ลูกนี้แหมส่งติดครับส่งติดวัดกู้เบอร์10เบอร์10ได้เลี้ยงขึ้นมาแล้วส่งงัดโดน ตะวันตัดได้ มาทาง ซ้ายบ้างครับ มาที่เบอร์8ยิงลูกนี้เป็นเชฟได้ครับตะวันครับเคลียร์ออก ข้างไปเลยนะครับ เป็นวัดกู้ครับที่จะได้เปิด จะได้ทุ่มลูกนี้ครับมาครับมาทางซ้ายมิกเซอร์บังไว้ได้ ก็จะเป็นเชียงรายนะครับที่จะเปิดแดนหลังมา มิกเซอร์ครับจะเป็นคนเปิด มิกเซอร์ได้เปิดลูกนี้ ถึงไหมถึงสิงโตครับสิงโตได้ยิงลูกนี้แหม่ ประตูครับเซฟไว้ได้ ผู้รักษาประตูของวัดกู้นะครับก็เป็นลูกครึ่งเลยนะครับ มาที่ป้างมาที่ปลม ลมลูกนี้ครับ เป็นบอลของ เชียงรายอยู่นะครับ ได้ยิงลูกนี้แหม่ประตู เซฟได้ครับ ลูกนี้จับเตะมา เปมครับ แล้วก็ไปทางซ้าย มาให้ป้างมาที่ปลม ส่งมาทางซ้าย อีโด ลูกนี้ส่งมาทางขวาให้ตะวัน แหมลูกนี้ครับบอลเบาเกินไป มาที่เบอร์3ครับส่งไปให้ซ้ายเป็นเบอร์8นะครับ มาที่ทางขวา ตรงนี้เบอร์15ส่งด้านขวา แล้วก็เปิดมาลูกนี้ชนคานครับ เหมือนจะยิงนะครับลูกนี้ชนคานไปเลย ลูกนี้เป็นบอลทุ่มของเชียงรายนะครับ ตะวันครับ ทุ่มผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะครับ แล้วก็มาที่เบอร์10มา ลูกนี้เบอร์15เสียบอล เฮนโดเลี้ยงมาให้สิงโต ไหนลูกนี้ครับโดนตัดบอล เป็นบอลของวัดกู้นะครับเบอร์9ยัดมาให้เบอร์3เบอร์3ส่งมาให้เบอร์10นะครับ ลูกนี้ยิงงัดอ๋อไม่ได้งัดครับไม่ได้ยิงลูกนี้ครับเปรม super save ครับเซฟออกหลังไปเลยครับ เล่นยากมากเลยนะครับ บางศูนย์ก็เป็นแบบไม่โดนน้ำไม่โดนขี้โคลนอะไรนะ ก็แห้งไปแบบนี้นะครับ เป็นทางเชียงรายครับ จะได้เปิด ด้านหลังมา เป็นมิกเซอร์นะครับที่เปิดมา ให้ป้าง ลูกนี้โดนตัดบอลครับ มาที่เบอร์15ส่งมาให้เบอร์10เบอร์10เบอร์10เลี้ยงไปด้านขวาแล้วลุยได้ต่อไหมลูกนี้ครับปลลมตัดบอลได้ แล้วมาตรงกลางมาให้มิกเซอร์มิกเซอร์ขึ้นไปให้ปลลม ปลมกลายไปติด เป็น คันมาด้านในลูกนี้แปเน้นๆเป็นเปรมครับ รับกระชอกออกมาแต่ว่ายังเซฟได้อยู่ครับ เปรมครับเล่นกันใกล้ๆให้มิกเซอร์มิกเซอร์โยนลูกนี้ มาให้ ปังมาให้ปลม ปลมลูกนี้โดนเบอร์15บล็อกไปได้ แล้วก็มาที่เบอร์9นะครับเลี้ยงแหวกมาเปรมครับ เปรมจะได้ เปรมจับเตะลูกนี้ มาให้เคนโดเคนโดคืนหลังแต่บอลมันเบาเกินไปนะครับบอลไม่ติดน้ำนะครับ มาที่เบอร์9ครับเบอร์9ส่งไปทางขวาลูกนี้เป็นบอลทุ่มของเชียงรายนะครับ เป็นป้างนะครับที่จะทุ่ม ป้างทุ่มไกลมาลูกนี้ สกัดเอาไว้ได้ แล้วมาที่เบอร์ยังเป็นบอลของเชียงรายครับ ปลมล็อกมา ด้านหลังแล้วให้มิกเซอร์เปิดมาลูกนี้ ลูกนี้ครับเป็นบอลของวัดกู้นะครับเบอร์11ส่งไปให้เบอร์15ครับ เลี้ยงแล้วส่งลูกนี้มา เบอร์9ได้ยิงเน้นๆติดเซฟเปรม ยังเป็นบอลของวัดกู้เบอร์10ได้ล็อกอีกที ไอ้ลูกนี้ครับ ยังไง ลูกนี้เข้าไหม ลูกนี้เป็นประตูครับ3-0ครับ เป็น วินเนอร์จะเปิดอีกทีนะครับ ลูกนี้ครับแหมลูกนี้ตัวครับยิงเบาเกินไป ลูกนี้หมดครึ่งแรกไปนะครับเบอร์11เดาะโชว์เลยครับ หมดครึ่งแรกนะครับก็ จบสกอร์ไปที่3-0นะครับก็เล่นยากมากเลยครับ มาที่ครึ่งหลังครับวินเนอร์จะได้เปิดจากขวาไปซ้ายนะครับ เชียงรายครับขออภัย ตรงนี้เปิดมาสิงโตได้ยิงลูกนี้ แหมประตูเซตได้ครับ แล้วส่งเร็ว มาที่ ลูกนี้ ได้ไหมยังได้อยู่ครับเป็นบอลของวัดกู้ เปิดมาลูกนี้ ไม่มีแล้วครับ มาด้วยเบอร์15ครับ เบอร์15ครับลงไปด้านซ้าย ลูกนี้ล็อกโดนจิ้มเป็นบอลของเชียงรายนะฟีฟ่าได้เตะลูกนี้ ครับออฟเลยเปิดมาลูกนี้เบอร์ จันผู้ส่งลูกนี้ไปติดน้ำ ลูกนี้ล้มเหมือนกันครับเบอร์9ไม่ลูกนี้เป็นบอลของวัดกู้นะครับได้ยิงลูกนี้โฟกัสครับ โฟกัสได้เปิดบอลลูกนี้ ออกข้างหรือเปล่ายังไม่ออกนะครับ ลูกนี้เบอร์ สองบอลนะครับ ทุ่มมาลูกนี้ เหมือนจะทุ่ม ออกไปเองนะครับ แล้วให้กรรมการได้ทุ่มใหม่ มันจะทุ่มผิดนะครับ มาลูกนี้ เบอร์ ส่งมาให้ เบอร์5ครับฟีฟ่าส่งให้ EQ ครับ ไปทางขวาแล้วได้ส่ง ไปออฟ นิโม่นะครับ นิโม่ครับแหมลูกนี้เป็นวัดกู้ที่ทุ่มครับ ลูกนี้โดนสกัดแต่ยังเป็นบอลของวัดกู้นะครับลูกนี้ที่ขึ้นมาแต่ว่าสันบู ดีดเหมือนเดิมนะครับ ลูกนี้ไปทางขวา EQ ครับ ส่งมาลูกนี้ ลูกนี้ยังไม่ออกลูกนี้แฮน ไม่แฮน ลูกนี้ครับเป็นบอลฟรีคิกของเชียงรายนะครับ เป็นฟรีคิกของเชียงรายนะครับก็จะเป็น แสนภูนะครับที่จะยิงฟรีคิกลูกนี้ แสนภูได้ยิงลูกนี้ไม่ได้ยิงครับส่งมาให้ EQ สิ EQ มาให้คิโดได้ยิงต่อซ้ายลูกนี้แปดครับ แล้วมาเป็นบอลของวัดกู้จูเนียร์ครับ ลูกนี้โดน ฟีฟ่าจับบอลได้ ส่งไปกราบซ้ายไม้ออฟเลี้ยงด้านใน โดนตัดบอลได้เป็นบอลแต่จะเป็นบอลของเชียงรายอยู่นะครับ ชิโดตรงนี้โดนตัดบอล นี่ครับกระแทกไหลชนไหล ลูกนี้งัดบอลมาให้เบอร์12เบอร์12ปาดเข้าในลูกนี้เป็นบอลของวัดกู้แสงกู้เคียวมา ลูกนี้ครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีการฟาวนะครับ ลูกนี้ โฟกัสครับ ลูกนี้เปิดมา เป็นบอลของ ลูกนี้เป็นบอลของใครเป็นบอลของเชียงรายครับส่งมาให้นิโม่ นิโม่ได้ส่งมา ออฟ ลูกนี้ออฟเจ็บแล้ว แม่ออฟเจ็บเลยนะครับเล่นแบบนี้ เป็นประตูของเมืองทองครับออกมาตัดบอลได้ก่อนนะครับก็เลยจังหวะ 50-50 นะครับ นี่เปิดยามา ให้จังหวะนี้แม่ ฟีฟ่า ส่งไปแล้วพัด ลูกนี้เหมือนจะเป็น วัดกู้ที่ทำฟาวล์นะครับ เชียงรายครับได้เตะฟรีคิกลูกนี้แม่ตัวฟีฟ่าเปื้อนไปหมดเลยครับ ฟีฟ่าเห็นแล้วครับ ชอบเล่นขี้โคลน นะครับ ลูกนี้ป้างจะเป็นคนยิง กำแพง3คน ยิงมาลูกนี้ยิงไม่ดีครับ มาที่วัดกู้ เตะบอลแล้วไปติดน้ำเป็นบอลของเชียงรายอยู่นะครับส่งมาทางขวา ลูกนี้ ยังไงต่อส่งมาลูกนี้ ทันไหม เหมือนจะทันนะครับ ทันแล้วลูกนี้ส่งไปด้านหลัง แล้วก็ยิงลูกนี้ไปติดบล็อก มาเป็นบอลของวัดกู้อยู่นะครับ มาที่ทางด้านขวาลูกนี้ออกไหม ยังไม่ออกครับ ลูกนี้ปังครับ เตะบอลออกไปได้เป็น เล่นมุมนะครับ ลูกนี้โดนสกัดแต่ไปยังเป็นบอลของวัดกู้ครับ ผ่านนะครับเลี้ยงแหวกกลางมา เป็นบอลของเชียงรายนะครับออฟยังไงต่อออฟคืนหลังมาให้ฟีฟ่า ฟีฟ่าได้บังบอลฟีฟ่าได้ล็อกมาด้านขวาฟีฟ่าได้ส่งบอลมาให้ปังปังยิงลูกนี้แม่ ยังได้อยู่ครับนิโมได้ยิงเท้าซ้ายลูกนี้ประตูครับเซฟได้ครับ นี่ครับเป็นบอลของวัดกู้ ไม้เบอร์12เบอร์12เลี้ยงขึ้นหน้ามา ตัวนี้ออกเลยครับ แล้วก็เป็นบอลเตะมุมของ วัดกู้นะครับส่งมาด้านหลังแล้วก็ลูกนี้ ยังไงต่อเป็นบอลของวัดกู้เหมือนเดิมแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อก นิโม่ครับนิโม่ ลูกนี้โดนวัดกู้ ลุมบอลโอ้โหลูกนี้ครับมันมาก ลูกนี้ครับเตะออกหลังไปเลย ไปดูเตะมุมของวัดกู้นะครับ ตอนนี้ครับเหลืออีก5นาทีนะครับ4นาที ลูกนี้เปิดมาออกโฟกัสครับ เตือนทำฟาว โฟกัสยิ้มนะครับ ถึงจะโดนนำ3-0แต่ก็ยิ้มออกนะครับ เพราะว่า เกมก็เล่นแบบชิวๆเลยนะครับเพราะ สนุกกันมากนะครับสนามนี้ เหมือนเล่นกันในทุ่งนานะครับอะไรพวกนี้ แต่ว่าเป็นญาติ แบบ เป็นฟุตบอลครับเป็นฟุตบอลใส่รองเท้าสตาร์ทใส่รองเท้าอะไรพวกนี้ครับลูกนี้ โดนเขี่ยวไป ตัดภาพมาอีกภาพหนึ่งครับ ลูกนี้วัดกู้ชุ่มกันใกล้ๆมาลูกนี้ ออกไหมออกแล้วนะครับแต่บอลทุ่มของวัดกู้นะครับ วัดกู้ครับได้ ลูกนี้ทุ่มผิด ไม่เหมือนจะทุ่มผิดไหม ผิดนะครับทุ่มผิดเป็นบอลทุ่มของ เชียงรายนะครับ ฟีฟ่าเขาจะเป็นคนทุ่ม ลูกนี้ฟีฟ่าทุ่มไกลว่าลูกนี้ เป็นบอลของเชียงรายอยู่ ลูกนี้ตะลุมบอลครับ ลูกนี้ใครได้ เป็น บอลของวัดกู้นะครับที่ได้ ตัวนอนเลย <laughs> มีคนวิ่งแบบท่าแปลกๆนะครับ แล้วก็มาลูกนี้มาทางขวา ลูกนี้ออกไปเลยครับ ออกไหมลูกนี้ เหมือนจะออกแล้วครับเป็นบอลทุ่มของเชียงรายครับ ลูกนี้ พี่คิวครับส่งขึ้นหน้ามานะครับเสียบอล นี่ครับ มาที่คิวอีคิวไม้ออฟใหม่ออฟลื่นครับ นะครับตรงนี้เป็นบอลของเชียงราย ลูกนี้ครับลื่นกันอีกแล้ว ลูกนี้ครับมันยังไงต่อ ลูกนี้มาที่ นีโม่นะครับ ลูกนี้ครับส่งขึ้นหน้ามาโฟกัส เคลียร์ออกไปนะ เป็นบอลทุ่มของ วัดกู้นะครับ ส่งมาลูกนี้ยังไงต่อ ใกล้จะจบเวลาการแข่งขันในแมตช์ที่3แล้วนะครับ
สำหรับทีมที่จะลงทำแข่งขันใน
บอลทุ่มของวัดกู้
คู่ต่อไปนะครับในสนามที่ 1นะครับฟุตบอลจะพบกับซุปเปอร์ดราก้อนนะครับสนามที่ 2 สาธิตกรุงเทพธนบุรีพบอู่
นะครับเตะลูกนี้ ไม่ได้ทำแล้ว คิว ทุ่มมา ตรงนี้เหมือน ลูกนี้ ยังครับ
ทอง FC Academy ครับในรุ่น
ยังไม่จบเวลาการแข่งขันนะไม่
11 ปีนะครับ
ให้ทุ่มใหม่นะเป็น
สนามที่
บอลทุ่มของเมืองทองนะทุ่มผิดนะ
3 สวัสดิ์บวร Academy จะพบกับงอกแดง FC นะครับในรุ่น 8 ปี และรุ่น 11 ปีในสนามที่
ลูกนี้มาที่
4 ชลบุรี Academy จะพบกับศรีราชายูไนเต็ดนะครับนี่คือ4คู่นะครับที่จะทำการแข่งขันใน
วัดกู้ คือหลังมาครับวัดกู้ลูกนี้ติดน้ำแต่ยังเล่นได้อยู่
คู่ต่อไปนะครับ
ลูกนี้ได้ลองยิงติดบล็อกฟีฟ่า
ขอให้ 8 ทีมนี้ครับรายงานตัวด้วยนะครับจังหวัดลำพูนพบกับ
ลูกนี้ฟีฟ่าครับ
ซิก 6นะครับในสนามที่1 รุ่น 9 ปีนะครับจุฬารัตน์
ฟีฟ่าบังบอลฟีฟ่าได้อยู่ไหม ฟีฟ่าเข้าหลังลูกนี้ไม่ฟาวครับ
พบกับชลบุรีอะคาเดมี่นะครับในรุ่น
ฟีฟ่าส่งมาติดบล็อก
9 ปีนะครับ
ลูกนี้เป็นบอลทุ่มของเชียงรายนะครับ
จังหวัดลำพูนพบกับสวัสดิ์บวรอะคาเดมี่ครับในรุ่น 12 ปี และจังหวัดเชียงรายพบกับเชียงรายล้านนานะครับรุ่น
ยังไงต่อยังได้อยู่นะครับ
12 ปีนะครับ ขอให้ทั้ง4ทั้ง 8ทีมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รายงานตัวด้วยนะครับ
ดูครับจบเวลาการแข่งขันครับ วัดกู้เอาชนะเชียงรายไป 3-0ครับ
และ 4ทีมที่ต้องเตรียมตัวรายงานนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับถึงจะแพ้ทั้ง3แมตช์แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ทั้ง3แมตช์นะครับถ้ามีโอกาสใหม่พวกเราจะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ
กันยาพบกับจังหวัดเชียงราย
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเคนเตอร์เด็กเนียนนะครับสวัสดีครับ